ขอกราบขอบพระคุณท่านกิติสัตย์ซื่อปลัดจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงในวันนี้ค่ะ และขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ท่านได้กรุณามาเป็นเกียรติในวันนี้ด้วยค่ะ
Let me express our sincere gratitude to the Deputy Governor of Surin Province, Mr. Kitti Satsu, to preside over the opening ceremony altogether with the head of government sectors as well as the public sectors too.
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ และท่านประธานในพิธีพร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็จะได้ร่วมชมการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ไปพร้อมๆกับทุกๆท่านที่อยู่ณบริเวณลานการแสดงแห่งนี้ และรวมไปถึงท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านผ่าน Facebook Live ของประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ เราจะรับชมไปพร้อมๆกันสำหรับการแสดงทั้ง 5 ชุด 5 องค์การแสดงในวันนี้ในตำนานคนเลี้ยงช้างประจำปี 2567 ค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome to this show, the Surin Pride, the Path of Human and Elephant Light and Sound Show.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ค่ะ
ณผืนแผ่นดินอันเรืองนามนามสุรินทร์ในทุกอณูดินเต็มไปด้วยเรื่องราวของความดีงามยิ่งใหญ่ ก่อไปด้วยตำนานอันมหัศจรรย์ อีกทั้งเรื่องราวที่ร้อยเรียงจากวิถีชีวิตของคนและช้าง และทุกเรื่องราวนั้นรอคอยลูกหลานจะเรียนรู้และสืบสานเพื่อน้อมรับมรดกแห่งความภาคภูมิใจนั้นด้วยดวงใจ
ฉันไม่แน่ใจว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายเนี่ย ได้ทำโปรเจกต์คู่กับนายอะ
โชคด
สิ เราเนี่ยคนสุรินทร์โดยแท้ ทำรายงานเรื่องจังหวัดสุรินทร์จะไปยากอะไร Google แปะก็จบแล้ว นี่ต้องมาถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์เนี่ยนะ เพื่อ
ตอนนี้แน่ใจแล้วว่าฉันโชคร้ายที่มาทำโปรเจกต์กับเธอ ตามไปเดี๋ยวนี้เลย
ในทุกอณูดินของไทย สั่งสมเรื่องราวผ่านวันเวลา เป็นมรดกอันล้ำค่ายิ่งใหญ่ และร่องรอยการค้นพบหลักฐานผ่านมิติเวลา ดุจดังจะเล่าขานถึงปฐมบทของปฐพีแห่งนี้ นับแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ 200 ล้านปีก่อน เปลือกโลกเคลื่อนไหวรุนแรง ความเปลี่ยนแปลงบันดาลให้ทุกอณูแห่งแผ่นดินและผืนน้ำสั่นสะเทือน แผ่นดินที่ดันตัวสูงขึ้นก่อเกิดเป็นเทือกเขาที่เรียกขานกันว่า เทือกเขาภูพาน เทือกเขาเพชรบูรณ์ ส่วนในบริเวณสองข้างของเทือกเขานั้น กลับกลายเป็นลุ่มแอ่งขนาดใหญ่ แอ่งทางตอนเหนือเรียกว่า แอ่งสกลนคร ส่วนแอ่งที่ครอบคลุมพื้นที่ทางตอนใต้เรียกว่า แอ่งโคราช ก่อเกิดวิถีชีวิตและอารยธรรม การค้นพบพัฒนาการแห่งมนุษยชาติ ณ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ ทำให้เชื่อได้ว่า แสงแห่งชีวิตได้รังสรรค์ชีพ และสั่งสมเป็นวัฒนธรรมอันงดงามมานานตั้งแต่ครั้งก่อนประวัติศาสตร์ นักมนุษยวิทยาและนักโบราณคดีลงความเห็นว่า บริเวณที่ราบลุ่มตอนกลางของแม่น้ำมูลด้านตะวันออก และชุมชนทุ่งสำริด ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ และลุ่มแม่น้ำชีตอนล่าง ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร และอุบลราชธานี คือแหล่งอารยธรรมโบราณอันทรงคุณค่า และบริเวณที่ราบลุ่มลำน้ำมูล แผ่นดินสุรินทร์เจิดจรัสไสว ด้วยเรื่องราวแห่งผู้คน ชุมชน ที่ปรากฏการตั้งถิ่นฐานเป็นสังคม อาณาจักรแห่งบรรพบุรุษช ชาวสุรินทร์ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล จากการศึกษาวิจัยและการสำรวจพบแหล่งโบราณคดีในจังหวัดสุรินทร์ ส่วนมากเป็นชุมชนโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ พบโบราณวัตถุได้แก่ เศษภาชนะดินเผาแบบต่างๆ รวมทั้งภาชนะเคลือบสีน้ำตาลแบบขอม ณ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนสวรรค์ พบโครงกระดูกมนุษย์เพศชาย อายุประมาณ 35-40 ปี ที่แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท นอกจากนี้ยังมีแหล่งโบราณคดีที่มีอายุอยู่ในราว 2,000 ถึง 1,500 ปีมาแล้ว ที่รอการขุดค้นอีกหลายแห่ง
โอ้ น่าอัศจรรย์ คนสุรินทร์แท้ๆ อย่างฉัน ไม่เคยได้ศึกษาให้ถ่องแท้เลย
ถามจริง นายไม่ภูมิใจบ้างเหรอ ฉันมาจากจังหวัดอื่น อิจฉานายนะเนี่ย
เราก็เพิ่งรู้สึกภูมิใจตอนที่เธอดึง